สวัสดีเพื่อนๆระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ กิจกรรมยุวกาชาดในวันนี้ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 กฎหมาย เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในหน่วยนี้นะคะ คือเรื่องกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศค่ะ ก็จะแบ่งออกได้เป็นอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 1 อนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 2 อนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 3 และอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 4 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบกันก่อนว่า กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ ซึ่งกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศมีต้นกำเนิดมาจากอนุสัญญาเจนีวา 4 ฉบับ เพื่อคุ้มครองทหารและพลเรือน ตลอดจนพิธีสารเพิ่มเติม โดยปรับปรุงเพื่อครอบคลุมถึงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสงคราม เป็นกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่สมาชิกทั่วโลกต้องปฏิบัติตาม โดยยึดหลักพื้นฐาน 3 ประการคือ มนุษยธรรม ความเสมอภาค และความไม่ลำเอียงค่ะ ความเป็นมาของอนุสัญญาเจนีวานะคะ ก็เกิดขึ้นมาจากที่นายอังรีดูนัง ผู้ให้กำเนิดกาชาดนี่แหละค่ะ ที่เป็นผู้ริเริ่มกระบวนการนี้ขึ้น ในปีพ.ศ. 2402 ได้ให้การช่วยเหลือทหารบาดเจ็บจากการรบที่หมู่บ้านซอนเฟริโน ประเทศอิตาลี ทำให้ดูนังเขียนหนังสือชื่อว่า ความทรงจำแห่งซอนเฟริโน ปีพ.ศ. 2406 ได้มีการจัดประชุมกาชาดระหว่างประเทศขึ้นที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 12 ประเทศ และคณะอนุกรรมการลงมติเรียกตนเองว่า คณะกรรมการนานาชาติให้ความช่วยเหลือทหารบาดเจ็บ โดยมีนายพลดูฟูได้รับเลือกให้เป็นประธานค่ะ ปีพ.ศ. 2407 จัดประชุมนานาชาติขึ้นครั้งที่ 2 ณ กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และมีการลงนามอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 2 ขึ้น ปีพ.ศ. 2423 คณะกรรมการนานาชาติให้ความช่วยเหลือทหารบาดเจ็บ ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศขึ้น ดังที่ใช้อยู่จนถึงปัจจุบัน ปีพ.ศ. 2492 ได้ลงนามอนุสัญญาเจนีวาฉบับใหม่ขึ้นอีกครั้ง รวมจำนวน 4 ฉบับ ซึ่งใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ได้ออกกฎเกณฑ์คุ้มครองพลเรือน และระบุสิทธิหน้าที่ของประเทศที่มีอำนาจอย่างชัดเจนไว้ในอนุสัญญาเจนีวาฉบับเพิ่มเติมค่ะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่า อนุสัญญาเจนีวาแต่ละฉบับนั้นว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างค่ะ สำหรับอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 1 ก็จะว่าด้วยเรื่องการคุ้มครองและช่วยเหลือทหารบาดเจ็บและป่วยในสนามรบค่ะ โดยประเทศที่ทำสงครามจะต้องรักษาพยาบาลผู้เจ็บป่วยหรือผู้บาดเจ็บในสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรู ดังนั้นแล้ว บุคลากร วัสดุ อุปกรณ์ และสิ่งก่อสร้างที่เกี่ยวกับการดูแลผู้บาดเจ็บ จะต้องได้รับการละเว้นจากการถูกโจมตีและทำร้ายดังนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่พยาบาล หน่วยพยาบาลและสิ่งก่อสร้าง และอุปกรณ์การพยาบาล อนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 2 ว่าด้วยการคุ้มครองและช่วยเหลือทหารบาดเจ็บและป่วยในสงครามทางทะเล เรือพยาบาล เรือกู้ภัย และเจ้าหน้าที่ ซึ่งปฏิบัติในด้านการช่วยเหลือและรักษาพยาบาลพลเรือนและทหาร ซึ่งบาดเจ็บนะคะ และป่วย เนื่องจากเรืออับปาง หรือเรือรบทางทะเล มีสิทธิ์ที่จะได้รับการคุ้มครองจากอนุสัญญาเจนีวาฉบับนี้ เช่นเดียวกับสงครามพื้นดินและอากาศ อนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 3 ว่าด้วยการกำหนดสถานภาพและการปฏิบัติต่อเชลยศึก โดย 1. อนุญาตให้นักโทษสงครามติดต่อญาติพี่น้องและปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนาได้ 2. ให้อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย และให้การรักษาพยาบาลเมื่อจำเป็น 3. มีสิทธิขอความช่วยเหลือหรือร้องทุกข์ต่อผู้แทนของกรรมการกาชาดสากลได้ 4. หากมีการรับรองจากแพทย์ว่าป่วยหนัก ผู้คุมขังต้องส่งนักโทษกลับประเทศ 5. มีการประชาสัมพันธ์อนุสัญญาเจนีวาไว้ที่ค่ายกักกันทุกแห่ง เพื่อศึกษาสิทธิหน้าที่ของตน อนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ 4 ว่าด้วยการคุ้มครองและช่วยเหลือพลเรือนในเขตพื้นที่มีการขัดแย้งทางกำลังทหาร โดยแบ่งออกได้เป็น 3 ข้อนะคะ คือ 1. ผู้มีอำนาจยึดครองต้องจัดเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งจำเป็นแก่ประชาชนในเขตยึดครอง 2. ทหารในเขตยึดครองต้องให้ผู้แทนของกาชาดเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ได้โดยสะดวก 3. ผู้หญิงและเด็กจะได้รับการคุ้มครองเป็นพิเศษค่ะ เมื่อเราทราบกันแล้วนะคะว่าอนุสัญญาเจนีวาทั้ง 4 ฉบับนั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ทีนี้เรามาดูสรุปกันนะคะ 1. การเคารพชีวิตทหารพลเรือนต้องได้รับการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรม หรือสตรีต้องได้รับความคุ้มครองเป็นพิเศษให้พ้นจากการถูกข่มขืน 2. การเคารพสัญลักษณ์กาชาดจะต้องไม่ถูกคุกคาม 3. ห้ามทำร้ายคนที่วางอาวุธ 4. ต้องช่วยเหลือคนบาดเจ็บนะคะ และรักษาพยาบาลโดยห้ามทอดทิ้ง 5. การแบ่งเขตระหว่างทหารและพลเรือน ต้องแยกพลเรือนออกจากการทำการสู้รบค่ะ และ 6. การจำกัดวิธีในการทำสงคราม โดยห้ามเด็กต่ำกว่าอายุนะคะ 15 ปีเข้าร่วมในการสู้รบค่ะ เราก็จบกันไปแล้วนะคะในวันนี้สำหรับเรื่องกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนถัดไปนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมทำแบบทดสอบท้ายหน่วยกันด้วยนะคะ และพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ